เอ้ย คม เอ็งทำไมไม่บอกความจริงกับน้องเองไปวะ เอ็งก็มีหลักฐานอยู่แล้วนี่ ฮะ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิลุง ตอนนี้เขามั่นใจว่าฉันเป็นคนฆ่าจุกกับยาย เขาจะไม่ฟังคำอธิบายของฉันทั้งนั้น
เฮ้ย ไอ้น้องเองมันก็เป็นคนมุทะลุดุดันอยู่ด้วยนะ และอีกคนที่ว่าน่าจะเป็นน้องเองอ่ะ
ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่า ครอบครัวเองเนี่ย ไป ทำอะไรไว้กับใครเขาถึงได้มาฆ่าล้างครัวขนาดนี้วะ
ฉันก็นึกไม่ออกนะ ว่าใคร หรือเพราะอะไร พ่อฉันเป็นตำรวจ แม่ฉันเป็นแม่บ้าน ก็ไม่น่าจะไปสร้างปัญหาให้ใครเขาได้นะ
เฮ้ย มันก็ไม่แน่หรอกเว้ยคม พ่อเองนะอาจจะไปทำอะไรไว้กับใครที่เองไม่รู้ ไม่งั้นไอ้เป๋ขาเทียมมันไม่ยกพวกมาถล่มหรอก
พูดถึงไอ้เป๋ขาเทียม ลุงแน่ใจนะว่าแถบนี้ไม่มีคนใส่ขาเทียม
เท่าที่ข้ารู้นะ แล้วก็ถามไอ้เฮงมันด้วยเนี่ย มันก็บอกว่า ไม่น่ามีนะไม่เคยเห็น
นายเรืองเดช
ทำไมวะ
วันนั้นฉันเห็นนายเรืองเดชถูกยิงที่ขาเนี่ย ในตอนที่ไปช่วยคุณพราวฟ้าจากบ้านไมเคิล แต่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาเดินเหินได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คม เอ็งสงสัยว่าจะเป็นนายเรืองเดชงั้นเหรอ เฮ้ย คนเราเนี่ยถ้ามันใส่ขาเทียมเนี่ยมันก็ต้องเดินกระเพลกมั่งละวะ
ก็นั่นน่ะสิ ฉันคงคิดมากเกินไป
รถถูกวางระเบิด มีชายสองคนซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ พร้อมจะกดระเบิด ระวังตัวให้มาก จากผู้หวังดี ใครกันนะ ถึงได้มาเขียนเตือนเราแบบนี้ แต่แปลกตรงที่ว่า ข้อความในกระดาษใบนี้ มันทำให้รู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย แบบที่เคยไม่ได้รับจากใครมาก่อน
BugabooInter